อิสราเอลเปิดเผยนะครับบอกว่าได้ถล่มโจมตีเป้าหมายในเยเมนเมื่อวันอาทิตย์นะครับซึ่งก็ถือเป็นการขยายการเผชิญหน้ากับพันธมิตรของอิหร่านในภูมิภาคตะวันออกกลาง 2 วัน หลังการสังหารผู้นำกลุ่มเฮซบอลลาในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นที่เลบานอน ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนเตรียมพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเพื่อหารือเกี่ยวกับวิกฤตตะวันออกกลางที่ยกระดับขึ้นนะครับกองทัพอิสราเอลเปิดเผยในวันอาทิตย์ว่าโจมตีท่าโฮเดดาเพื่อตอบโต้กลุ่มกบฏฮูตีที่ยิงขีปนาวุธเข้าใส่อิสราเอลในช่วงไม่กี่วันมานี้ กระทรวงสาธารณสุขในเยเมนที่บริหารงานโดยกลุ่มฮูตีระบุว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 4 รายและบาดเจ็บ 29 รายจากการโจมตีของอิสราเอล การโจมตีกลุ่มกบฏฮูตีเมื่อวันอาทิตย์นั้นเกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลว่าการสู้รบในตะวันออกกลางจะเกินการควบคุมนะครับและดึงอิหร่านกับสหรัฐเข้ามาในสมการความขัดแย้งนี้ด้วยหลังการเสียชีวิตของหัวหน้ากลุ่มติดอาวุธเฮซบอลลาฮัสซาน นัสลาลาเมื่อวันศุกร์ ผู้บัญชาการทหารอิสราเอลพลโทเฮอร์ซี่ฮาเลวีกล่าวนะครับว่าอิสราเอลจะเดินหน้าโจมตีต่อไปและบอกว่ากลุ่มเฮซบอลลาสูญเสียผู้นำของกลุ่มและเราจำเป็นต้องเดินหน้าโจมตีอย่างหนักหน่วง ในประเด็นการสังหารผู้นำเฮซบอลลานะครับสวมาร์คเคลลี่ คณะ อนุกรรมาธิการด้านการทหารของวุฒิสภาสหรัฐกล่าวว่าระเบิดที่อิสราเอลใช้ในการสังหารคือระเบิดนำวิถีน้ำหนัก 900 กิโลกรัมที่ผลิตโดยสหรัฐ ทางด้านอิหร่านซึ่งมีบทบาทช่วยเหลือในการก่อตั้งกลุ่มเฮซบอลลาเมื่อต้นคริสตทศวรรษ 1980 เรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติจัดประชุมฉุกเฉินเกี่ยวกับการกระทำของอิสราเอลครั้งนี้และได้ย้ายตัวผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมนีอีไปยังพื้นที่ปลอดภัยหลังจากการสังหารผู้นำเฮซบอลลาอ้างอิงจากแหล่งข่าวที่เปิดเผยกับรอยเตอร์สนะครับคุณนิติการ
ค่ะสหรัฐได้เรียกร้องให้ใช้แนวทางการทูตคลี่คลายปมความขัดแย้งในเลบานอนนะคะขณะที่เสริมกำลังในภูมิภาคนี้ซึ่งสะท้อนถึงสัญญาณความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางที่เพิ่มดีกรีขึ้นค่ะ โดยในวันอาทิตย์นะคะทางประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าตนจะพูดคุยกับผู้นำอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดใดๆเพิ่มเติมค่ะและในวันอาทิตย์เช่นกันอิสราเอลยังส่งโดรนบินเหนือน่านฟ้าที่กรุงเบรุตเกือบทั้งวันและมีการระเบิดโจมตีไปทั่วเมืองหลวงเลบานอนฝั่งกระทรวงสาธารณสุขเลบานอนระบุว่าการโจมตีของอิสราเอลในวันอาทิตย์ฆ่าชีวิต 32 คนในอินเดเลบทางตอนใต้และอีก 21 คนในเบลเบกเฮอร์เมลทางตะวันออกรวมทั้งมีเจ้าหน้าที่การแพทย์ 14 รายเสียชีวิตในการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในช่วง 2 วันมานี้ด้วยทางนี้กลุ่มเฮซบอลลาและอิสราเอลโจมตีกันไปมาบริเวณพรมแดนอิสราเอลเลบานอนนับตั้งแต่สงครามกาซาปะทุขึ้นโดยกลุ่มฮามาสที่เปิดฉากบุกโจมตีอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคมปีที่แล้วขณะที่กลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนได้โจมตีอิสราเอลตั้งแต่นั้นเช่นกันและสร้างผลกระทบต่อการเดินเรือในทะเลแดงมาแล้ว อิสราเอลประกาศยกระดับการโจมตีกลุ่มเฮซบอลลาเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนค่ะและสังหารผู้นำระดับสูงของเฮซบอลลามากมายรวมทั้งการสังหารฮัสซาน นัสราลาหัวหน้ากลุ่มเฮซบอลลาที่เป็นผู้นำกลุ่มติดอาวุธในเลบานอนนี้มา 32 ปี และตอนนี้ทางรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลกำลังหารือในการขยายขอบเขตของสงครามนี้ออกไปอีกด้วยค่ะคุณทรงพจน์